คนละหกร้อยยี่สิบห้าบาท ได้กินหมูหันพรีเมียมตามใจปรารถนาแล้ว แล้วก็นี่อีกห้าเมนูเลย วันละสิบชุดเท่านั้น น้ำส้ม signature ทุกเหยือกรับกระเป๋ากลับบ้านไปด้วย โอ้โห นี่ตั้งใจทำให้เลยครับ โอ้ยสี่คน คนละหกร้อยยี่สิบห้าบาท ได้กินหมูหันพรีเมียมตามใจปรารถนาแล้ว แล้วก็นี่อีกห้าเมนูเลย โอ้เซตนี้ต้องบอกว่าผมได้รับเสียงเรียกร้องมาว่าเนี่ยอยากแบบทำเซตพิเศษ ชุดพิเศษแบบกินกันน้อยๆคนเนี่ยก็ได้ สี่คนกำลังดี ตกคนละหกร้อยยี่สิบห้าบาท ได้กินหมูดำหันตามใจปรารถนา แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกหลากหลายเลยอ่ะวันนี้กินจริงจังกันเลยอ้าวมาลุย โอ้ยกินอะไรก่อนดีวะ มีผู้เชี่ยวชาญด้านการแดกมาด้วย อีกสามคน นี่เชี่ยวชาญปะเชี่ยวชาญร้องเพลงร้องเพลงไหม ร้องเพลงค่ะ <laughs> ยิ้มอย่างเดียว นี่ป้ารัตนี่เป็นแม่ครัวที่นี่นะ เมย์นี่เขาดูบริการอ้าวกินอะไรก่อนเลยเอากูเอาหมูหันก่อนแล้ววะเอาหมูหันนี่แถวที่สองแถวที่สามหมูดำหันตามใจปรารถนา ไม่ต้องจิ้มซอสเพราะว่าเรามีซอสให้อยู่แล้ว นี่ไม่ต้องจิ้มใดๆเลยคำแรก อือหือ อืม อืม อืมกินกับข้าวก็ได้ มีข้าวผัดกระเทียมให้หนึ่งโถ หนึ่งโถนะสี่คนเนี่ย รับรองว่าอิ่มแกงจืดลูกเงาะมาเซตนี้ต้องบอกเป็นเซตคุณภาพแต่แบบเซตเล็กๆ มากรุ๊ปน้อยๆเรามีเซตเล็ก เซตกลางเซตใหญ่เซตใหญ่มาก มาได้สิบสองคนก็มี อุ้ยขอข้าวอ้าวเบิ้ลแล้วเหรอ
<laughs>
มันกิน
ชิ้นแรกมันหมดไวไปนิดนึงค่ะ
ทำไมมันกินไวอย่างวะเออ เอาข้าวผัดกระเทียมที่นี่ก็ต้องบอกว่า เป็น สิ่งที่ควรจะสั่งเหมือนกัน เพราะว่าเราผัดใหม่ๆกับกระเทียม แล้วก็เหมาะกับการกินกับหมูหันเนี่ยมันเหมือนเป็นข้าวมันอะ แล้วก็คำที่สองนี่ก็ซอสส้มยูสุนี่ เราก็ดีไซน์มาให้กินแหละซีฟู้ดซีอิ๊วดำหวานนะ อันนี้กินกับข้าวนะ
พี่กีตาร์ค่ะ
อือหืออื้อหือขอเลยฮะ ก็ คนละลูกนะ
ได้ค่ะ
มึงอยากเบิ้ลเลยอื่นเขาก่อนนี่ไก่ซีอิ๊วหอม ผัดผักแล้วก็มีหมูหันเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็น signature จริงๆเพราะเราใช้หมูดำในการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ เอา cross สายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ เพื่อมาทำหมูดำหัน แล้วก็ขั้นตอนการหันเนี่ยเราเตรียมงาน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลายคนถาม เดี๋ยววันนี้ตอบปัญหาให้เลย ขอแดกสักคำ อือหือ มีหลายคนถามว่าน้ำหนักหมูเนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่ตอบตรงนี้เลยน้ำหนักหมูสดห้ากิโลนะครับแต่เราเลาะกระดูกออกเอาเครื่องในออกเอาอะไรออกไปย่างหันเสร็จแล้วเหลือประมาณสองโลถึงสองโลครึ่ง นะกินได้ทั้งเนื้อทั้งหนัง
พี่ต้าเอาผักไหมคะ
เนี่ยไม่ได้กินแค่หนังอย่างเดียว ไม่ต้องเอาไปทำอย่างอื่นกินแบบนี้ไปเลยจะได้สัมผัสของความกรอบฟูนะครับหนังบางกรอบฟูนะครับนานแล้วก็เนื้อที่ฉ่ำนุ่ม กินด้างกินผักเป็นด้วยเหรอ
กินเป็นค่ะกินเป็น
อ่ะอันนี้ยก
พี่เสือเอากะหล่ำไหมคะ
เอาค่ะอ่านี่ให้ยกให้
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยแดกหูเข้าไปถ้ารู้สึกเลี่ยนก็นี่เลยฮะส้ม มาเลเซีย ต้องตัดให้แล้วก็มันจะไป zero set ใหม่อุ้ยอันนี้อยากกิน ไก่ซีอิ๊วหอม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาให้ผู้สูงวัยก่อน ต้องให้ผู้อาวุโสก่อน นี่เป็นแม่ครัวนี่เป็นหัวหน้าครัวไทยนะพี่รัฐเนี่ย <laughs> แต่วันนี้มากินอาหารจีนอุ้ยกะหล่ำอร่อยแฮะ อือหือ ตามใจปรารถนาต้องบอกว่า ทำลายกำแพงราคาไปเลย กับวัตถุดิบพรีเมียมแบบนี้คนละหกร้อยยี่สิบห้าบาทได้กินหมูหันแล้วก็อาหารอื่นๆอีกเนี่ยเนี่ยสี่คนเนี่ยกินกันให้ดูจริงจังเลย อดข้าวมากี่วันละ
ประมาณห้านาทีค่ะ
โหนี่แดกตลอดเวลาเลยเหรอ ฮะ อุ้ยไก่ซีอิ๊วก็อร่อยเนี่ยกินคู่น้ำจิ้มสี่รสเนี่ยโห อร่อยวะ ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับความพรีเมียมของเรากับความคุ้มค่า น้ำส้ม signature มาเนี่ย
น้ำส้ม Signature Anchovy นะคะ เราคัดสรรส้ม สี่ สายพันธุ์ค่ะ ประสานรสหวาน เปรี้ยว กลมกล่อมอย่างลงตัว คั้นสดทุกวันไม่แต่งกลิ่นนะคะ เราจะเสิร์ฟแบบแช่เย็นจัดนะคะ เพื่อให้ทุกจิบสดชื่นแล้วก็ละมุนที่สุดค่ะ
เหยือกละสามร้อยเก้าสิบบาทโอ้น้ำส้ม signature นะครับนี่มาแล้วต้องสั่งไม่ควรพลาด แล้วก็เป็นการเสิร์ฟแบบ Table Side Service เสิร์ฟข้างโต๊ะอย่างนี้เลยทุกเหยือก หนึ่งเหยือกได้สี่แก้วกินได้สี่คนอ้าว อืม สดชื่นจริงๆ อืม นี่กินอาหารคาวไปสักพักหนึ่งแล้วกินน้ำส้มเหรอเดี๋ยวกินก่อนก็ได้เพื่อเปิดปุ่มรับรส แล้วก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับสำหรับน้ำส้ม signature รับไปเลยกระเป๋า As You Wish ที่เป็น signature แบบนี้ทุกเหยือกรับกระเป๋ากลับบ้านไปด้วยโอ้โหนี่ตั้งใจทำให้เลยครับสำหรับคนที่มาทานที่ร้านเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเซตเมนู สองพันห้าร้อย บาทนี้จำกัดแค่วันละสิบชุดเท่านั้นเป็นเซตพิเศษนะครับควรจะรีบจองก่อนนะครับนอกจากนั้นไม่ได้มีแค่นี้เมนูชุดมี สองพั พันห้า สามพันห้า นี่เป็นเซตเป็ดปักกิ่งนะครับ แล้วก็ยังมีชุด สี่พันห้า แล้วก็ หกพันห้า นะ ก็เป็นหมูดำหันกับเซตเป็ดปักกิ่ง แต่ว่าสุดยอดของเซตเลย แปดพันห้า ทั้งหมูหันและเป็ดปักกิ่งและอาหารอย่างอื่นอีก อันนี้กินได้ สิบสอง ท่านเลยนะ เยอะมาก อันนี้คุ้มจริงๆนะ แต่ถ้าใครมาเล็กๆ ชุดเล็กๆ น้อยๆ ก็อย่างเงี้ยแนะนำนะครับ วันละ สิบ ชุดเท่านั้น รีบจองนะครับ ตามนี้เลย แอชยวิทตามใจปรารถนา อือหือ ต้องสั่งน้ำส้มด้วยนะ ได้กระเป๋ากลับไป โอ้ เอาไปใช้อะไรดีอะ อีต้ามันจะใช้กระเป๋าทำอะไร
เอาไว้ใส่ของค่ะ
แล้ว แล้วใครจะให้อะ ก็สั่งอีกเหยือกสิเออ
อ๋อ
เออ เออ แหม มึงรีบ รีบเอาเลย ยังไม่ทันให้เลย เออ จะไปใช้อะไรใส่ของอะไร อ่ะ ไปใช้ใส่ ใส่อะไร ใส่อะไร เช่นหมากไม่ได้นะ <laughs> ใส่หมาก เขาเลิกกินกันแล้ว <laughs> ตามใจปรารถนา เอ้า กินให้หมด มาที่นี่ก็ต้องหมูหันแหละ แล้วก็เป็ดปักกิ่ง ตอนนี้ขายดีมากๆ เป็ดปักกิ่ง อืม